ครับกรมที่ดินเปิดรับสมัครสอบบรรจุบุคคลเข้ารับราชการ 36 อัตราด้วยกันนะครับสำหรับตำแหน่งที่รับสมัครสอบ 1. ตำแหน่งนายช่างรังวัดปฏิบัติงาน วุฒิปวสนะครับ จำนวน 10 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ คุณวุฒิอย่างอื่น ที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาก่อสร้าง ช่างสำรวจ ช่างโยธา หรือช่างก่อสร้าง 2. ตำแหน่งนายช่างรังวัดปฏิบัติงาน วุฒิปวส จำนวน 20 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ปวท หรือปวส ในสาขาวิชาเทคนิคการจัดการงานก่อสร้าง เทคนิควิศวกรรมสำรวจ เทคนิควิศวกรรมโยธา 3. ตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงานจำนวน 1 อัตรา วุฒิปวส ในสาขาวิชาก่อสร้างโยธา 4. ตำแหน่งนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงาน จำนวน 1 อัตรา วุฒิปวส ในสาขาวิชาเครื่องกล เทคนิคการผลิต เทคนิคโลหะ เขียนแบบช่างกล หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตร 5. ตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงาน 4 อัตรา วุฒิปวส ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีโทรคมนาคม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือได้รับอนุปริญญาในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ หรือทางอิเล็กทรอนิกส์ ครับในทุกๆตำแหน่งเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้สอบผ่าน การวัดความรู้ความสามารถทั่วไป หรือภาคกในแต่ละคุณวุฒิในแต่ละตำแหน่งที่รับสมัครนะครับ การรับสมัครสอบเนี่ยผู้ประสงค์จะสมัครสอบสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ 24 มีนาคมถึง 20 เมษายน 64 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ dol.thaijobjob.com/ ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ